เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวสกิลรูปปั้นแดง ที่เราอาจจะเคยได้ยินตำนานกันมาจากเซิร์ฟไต้หวันละ ที่เขาบอกว่าแรงมาก สกิลวงกว้างมาก โดนทีเนี่ยหายหมดดงเลย วางใส่เสากิลเหล็กเนี่ยก็คือตายยกเสาเลย ก็จากเท่าที่เจลองมานะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เวอร์เกินไปเลยครับ มันเป็นแบบนั้นจริงเลย โดยที่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูรีวิวตัวสกิลที่ว่ากัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณบูมมากๆนะครับที่ยืมตัวละครนี้มารีวิว คือรูปปั้นแดงเนี่ยถ้าว่าตามตรงมันแพงจัดเลยตัวเจอยากจะลองสกิลก็ลองเองไม่ไหว ก็ต้องขอขอบคุณคุณบูมมากๆนะครับที่ทำตัวละครมาให้เราได้ดูกัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจาก test ตัวสกิลก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะได้พอเห็นภาพ คือพอเรารูปปั้นแดง Lv.12 แล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวสกิลมาใช่ไหมครับสกิลที่ว่าเนี่ยคือมันจะโผล่มาแบบตรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นช่องพิเศษเพิ่มมา แล้วก็ตัวสกิลที่ว่าเนี่ยคือมี cooldown นานนิดนึง แต่ว่าใช้ได้ดีมากแล้วก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แค่แบบว่าตอนสู้คนนะ ตอนแบบว่าตีมอนตีบอสใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สกิลเนี่ยเป็นสกิลกดใช้เลยครับ ซึ่งไอตัวสกิลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าวงมันกว้างมากนะครับ แล้วก็ไม่มีหลอดไล่ด้วย เนี่ยเจเอาวงให้ดูก่อน วงกว้างมากเลยใช่ไหมก็คือแทบจะครึ่งจอเลยนะครับ วงตามที่เราเห็นเลย แล้วก็เวลากดใช้นะครับ มีเอฟเฟกต์พิเศษเท่ๆด้วย อันนี้พูดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอกลัวเดี๋ยวกดแล้วอัดไม่ทันหรือว่าพูดไม่ทันนะครับ กดปุ๊บสกิลออกปั๊บนะครับ จะเป็นตามนี้เลย นี่นะครับลำแสงสีทอง เท่ไหมเอฟเฟกต์แล้วดู damage เนี่ยครับ อันนี้คือมันไม่ได้ชนะธาตุด้วยนะ damage กดไปทีเนี่ยประมาณเนี้ยครับ5ล้าน8แบบไม่ได้ชนะธาตุคืออย่างตอนเนี้ยถ้าเกิดวันที่อัดคลิปเนี่ยซามูไรเจเป็นแบบว่า tier 10แล้วนะ สีแดงแล้วนะ ปาดตัวชนะธาตุเนี่ยใส่ของแบบว่าครบแล้วนะ ก็ยังปาดแค่แบบประมาณไอ้นี่เลยนะ แค่แบบว่าประมาณ 7 ล้านกว่าชนะธาตุนะครับ อันนี้ไม่ชนะธาตุเนี่ยล่อไปเกือบ 6 ล้านแล้ว ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างให้ลองดูตอนที่แบบว่า test กับคนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวที่มารับสกิลเนี่ยก็ไม่ใช่แบบว่า ID ไก่กานะครับ ก็เป็น ID ของแน่นอยู่ทำพวกนู่นพวกนี้ค่า PVP สูงอยู่ เติมไปเนี่ยเจไม่รู้ว่าเติมไปเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะเกิน 500,000 บาทแน่ๆครับ ก็ยังโดนแบบว่าเสียบแบบแป๊บเดียวหายเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรูปปั้นแดงเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากพวกเรื่อง stat ก่อนละกัน เผื่อแบบบางคนอยากรู้ว่านอกจากสกิลเนี่ยเราอัพตัวรูปปั้นแดงเนี่ยได้ stat ประมาณไหนยังไงบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นตามในจอเลย อันนี้จะมีให้ดูแบบหลายช่วงเลเวลเลยนะครับ ช่วงอย่าง Lv.3 เนี่ย อย่างตัวซ้ายสุดนะครับได้ stat ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นตามด้านล่างในจอเลยนะครับ ใช้ 8 ชิ้นใช้ ไอตัวเขาเรียกอะไรนะที่เจาะ34นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Lv.4 เนี่ยมันจะขยับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะตอนแรกบอกว่าเป็นคลิกละ8กับ34ใช่ไหมอันนี้โดดมาเป็นคลิกละ10กับ40นะครับก็ค่อยๆโดดแต่ว่าให้ค่าเนี่ยก็จริงๆอย่างเราดูขั้นแรกๆเนี่ยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยเยอะใช่ไหมแต่ว่าพอเรากดไปหลายๆขั้นเนี่ยมันก็เริ่มเยอะแล้วนะเพราะว่าอย่างดูเนี่ยครับค่า PVP ก็อย่างละ100กว่าใช่ไหมครับเจาะเกาะประมาณ100อันนี้ก็ได้แบบว่าพวกค่า PVE อะไรเงี้ยครับเป็น100เหมือนกันแล้วก็ตัวการนะครับที่อันนี้คุณบูมแกอัพไปเยอะสุดเลยใช่ไหมครับ Lv.5 ก็เพิ่มเยอะนะแบบว่าค่า P Attack M Attack ใช่ไหมครับ200กว่าแล้วก็ตัวค่าพวก Defense อะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็จริงๆจะบอกว่าพอ4ไป5เนี่ยต้องบอกว่าเกมมันโหดมากเลยนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยครับโดดไปเยอะอยู่นะตอนแรกมัน8มา10ใช่ไหมแต่ว่าเนี้ย10แล้วโดดไป15เลยนะครับก็อัพยากอยู่แล้วก็ตัวสิวใช่ปะเรียกว่าสิวปะ60นะครับแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์รวมนะครับเอฟเฟกต์ Awake ของตัวรูปปั้นเนี่ยก็ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอีกเหมือนกันมันจะเป็นตามนี้ครับอย่างอันนี้เป็นขั้น12ใช่ไหมครับได้ตัวค่า PVP นะครับอย่างละ200ก็เยอะมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งอัพขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเนี่ยก็ยิ่งได้เยอะนะครับ200นี่คือแยกมาแล้วก็มีตัวปลด Awake ตัวรูปปั้นด้วยนะครับได้อีก106ใช่ไหมเดี๋ยว15ได้เพิ่มมาอีกอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆไอตัว Awake รูปปั้นเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้ก็คือจะเป็นได้ค่าพวก PVP ทั้งกันทั้ง damage เลยนะครับเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นของ Lv.12 ก็จะได้ตามในจอส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับ50ค้อนแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ค้อนถูกดิมันเป็นค้อนแพงอยู่มันจะเป็นไอตัวค้อนที่แบบว่าราคาสูงกว่าใช่ไหมครับ250แมวนะครับก็เท่าไหร่ล่ะ250คูณ50อะครับอันนี้ก็ประมาณ10,000กว่าแมวใช่ไหมครับตอนทุบรูปปั้นอย่างเดียวนะเสร็จแล้วทีนี้ก็ถึงส่วนสำคัญที่สุดแล้วครับเราไปดูตัวรายละเอียดสกิลกันจะบอกว่าตัวสกิลเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นแค่ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวพอเราอัพไปนานๆเนี่ยมันมีขั้น2ขั้น3ด้วยนะแล้วคือขั้นแรกเนี่ยก็คือโกงมากแล้วใช่ไหมมันจะมีแบบว่าตอน21ตอน30เนี่ยก็คือเป็นสกิลเดิมแหละแต่ว่าอัปเกรดมานะครับจริงๆจะบอกว่าตัวสกิล stun พูดผิดตัวสกิลรูปปั้นเนี่ยเวลาเราไปยืนในวงมันนะครับต่อให้ไม่ตายเนี่ยจริงๆก็ถ้าไม่ได้เป็นตัวละครเทพๆเนี่ยก็ตายแหละแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ตายเนี่ยมันโดน stun ด้วยนะครับไอ้พวกสกิลขั้นถัดๆมาเนี่ยก็คือโอกาสติด stun มากขึ้น damage มากขึ้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปไล่ดูทีละอันละกันอันนี้จะเป็นไอตัวที่ใช้ดูตะกี้นะครับแสงสีทองใช่ไหมครับมันก็บอกว่าตามนี้นะครับไอตัวรัศมีเนี่ยจะเป็นอาณาเขต7เมตรนะครับแล้วก็โดนเป้าหมายได้60คน60คนนี้ก็คือเยอะมากใช่ไหมพอเหลือเฟือใน guild league เนี่ยเข้าไปได้แค่40คนเอง60คนเนี่ยก็คือโดนหมดแหละขอให้อยู่ในวงพอนะครับแล้วก็มันจะเป็นแบบว่า damage แบบว่าคล้ายๆกับค่อยๆดีดมาทุกๆ 0.5 วินะครับเนี่ย 0.5 วิโดน damage 1ครั้งนานทั้งหมด7วินะครับก็คือโดน damage ได้14ฮิตนะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสติด stun นะครับ 50% 1 วิเรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติโดน stun แต่ละทีเนี่ยคือน่าจะโดน stun ซ้ำไปเรื่อยๆจนแบบว่าแทบจะไม่ได้ออกเลยนะครับคือต่อให้ตัวละครเราไม่ตายเนี่ยก็น่าจะโดน stun หนักอยู่ครับถ้าไปยืนในวงแล้วก็ทีนี้เรื่องของ damage นะครับมันจะมีแยกสูตรกันด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเนี่ยมันจะใช้สูตรคำนวณแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไอตัว เวลาเราไปตีมอนตีบอสเนี่ยก็คือจะใช้ได้ด้วยแล้วก็จะเป็นสูตรอีกอันหนึ่งนะครับดูตัวมอนก่อนมอนอันนี้จะคำนวณง่ายกว่าคือพอนึกภาพออกง่ายกว่ามันบอกว่าทุกๆ 0.5 วิเนี่ยก็คือไอตัวสกิลที่ว่าเนี่ยครับเป็น 2,000% เนี่ยแหละคำนวณจาก P attack หรือว่า M attack ก็ได้แล้วแต่ว่าเราเป็นตัวละครที่มีค่าไหนมากกว่าเอาค่านั้นมาคิดนะครับ 2,000% เนี่ยก็คือเยอะมากเพราะว่าเจจำได้ว่าตัว gravitational field ใช่ไหมเดี๋ยวไปกดให้ดู gravitational field ก็คือเป็น 300% เองปะ ใช่ไหมครับเนี่ย gravitational field มันจะเป็นอ่ะ400ใช่ไหมครับเป็นทุกๆ 0.5 วิเหมือนกันเด้งละแบบ400บวกนิดหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ล่อไป 2,000 เลยนะครับก็แรงกว่ามากๆเลยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดต่อโอเคก็จะเป็นเรื่องความแรงของไอตัวที่เวลาเป็น PVE นะครับส่วนเป็น PVP เนี่ยจริงๆเจไม่แน่ใจดูสูตรแล้วไม่ค่อยชัวร์ว่ามันคำนวณแบบไหนยังไงนะครับคือหมายถึงว่ามันคือพอดูรู้แหละแต่ว่าดูแบบละเอียดละเอียดเนี้ยแบบว่าคำนวณยังเดาไม่ค่อยถูกเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่ามันจะถ้าเกิดสรุปง่ายๆนะครับมันจะมีคิดเรื่องของค่า PVP เนี่ยครับเอา PVP damage bonus เรามาคิดเป็น damage ใช่ไหมครับแล้วก็มีหักจาก reduction ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเน้นคิดจากค่า PVP เป็นหลักแล้วก็มีเรื่องของเลือดด้วยนะครับก็คือคล้ายๆกับว่าเป้าหมายเนี่ยเลือดเยอะก็ยิ่งโดนแรงขึ้นด้วยไม่ใช่แบบว่าตัวถึกมากๆแล้วจะรอดง่ายกว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รอดง่ายกว่าซะทีเดียวใช่ไหมก็สูตร damage จะเป็นประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูขั้น2ขั้น3แบบไวๆนะครับแต่ว่านี้ก็มันจะคล้ายๆกันแหละแต่ว่าพวกตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มมานะครับเนี่ยขั้น2ใช่ไหมตะกี้มันจะเป็น stun เท่าไหร่นะจะจำไม่ได้เดี๋ยวนะอันนี้เลข stun อ้าว มันไม่ได้บอกว่าโอกาส 50% 7 วิเหรอเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งไม่ใช่สิ 50% 1 วินะครับ stun อาจจะยังเท่าเดิมอยู่มั้งใช่ไหม 50% 1 วิโอเคแต่ว่าพวกเลข damage อะไรเงี้ยครับก็น่าจะมากขึ้นตามในจอเลยนะครับเดี๋ยวนี้เลื่อนไวๆเนาะ ประมาณนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมตัวเลขมันดูคล้ายกันจังอันนี้มันเลขมัน bug หรือเปล่าเนี่ย 0.5 วิ 2,000% 0.5 วิ 2,000% 360 เจไม่แน่ใจว่านี้มันแปลผิดหรือเปล่าแต่ทำไมมันดูใช้เลขทับกันหมดเลยอะ7 0.5 60 50 7 1อันนี้ไม่แน่ใจตอนแรกนึกว่าต่างแต่ว่าไม่แน่ใจว่านี้มันแปลผิดหรือเปล่าเพราะมันใช้เทคเดียวกันหมดเลยอาจจะเป็นแปลผิดนะครับแล้วก็ทีนี้สุดท้ายนะครับเลเวล30อันนี้เหมือนกันอีกปะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่โอเคอันนี้จะเป็นของจริงแล้วครับเพราะว่าเลขมันจะบอกว่าเพิ่มมาใช่ไหมครับแล้วอย่างพวก stun เนี่ยคือตอนนี้คือหนักเลยนะถ้าเป็นขั้นนี้เนี่ย 90% ที่จะเกิด stun 2วิก็คือถ้าเกิดไม่มีใส่กัน stun เนี่ยยังไงก็โดนอยู่แล้วใช่ไหมครับ 90% แล้วอยู่2วิยืนแช่แบบ skill ยาวๆอย่างนี้นะครับสุดท้ายนะครับแล้วตัววัตถุดิบที่ใช้ในการอัพตัวรูปปั้นแดงเนี่ยหาจากไหนใช่ไหมครับจริงๆถ้าเกิดเอาแบบดีสุดเลยเนี่ยคือเราแบบว่าต้องดวงดีๆนะครับเราไปเล่น Guild League เนี่ยพอเล่น Guild League เสร็จมันจะมีกล่องให้เปิดใช่ไหมครับไอตัวกล่องที่เปิดเนี่ยถ้าเราดวงดีนะคือไม่ได้ได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดวงดีเนี่ยมีโอกาสเปิดได้ตัวชิ้นส่วนรูปปั้นแดงด้วยครับก็คือจะเป็นพวกตัวแบบในจอเนี่ยมีโอกาสเปิดได้จากกล่อง Guild League นะครับแต่ว่านั้นก็คือได้ค่อนข้างยากใช่ไหมแบบที่เขาได้กันเยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นประมูลเนี่ยแหละครับประมูลนะครับจริงๆมีใน ตัวประมูลกิลด้วย แต่ว่าประมูลกิลเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปริมาณเยอะใช่ไหมมีประมาณนึง แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าในกิลเราจะมีกดซื้อกี่คนอะไรเงี้ย ก็คือประมูลกิลได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่เขาได้เยอะๆก็จะเป็นไอตัวประมูลโลกเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่ประมูลโลกด้วยสิ มันแยกออกมาจากช่องประมูลโลกนะครับ มันจะเป็นประมูลอีเวนต์ตรงเนี้ย มีแบบว่าค่อนข้างถี่กว่าประมูลโลกอีกนะ คือแบบว่ามีโผล่มาแทบทุกวันเลยช่วงนี้ เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็อีก 10 ชั่วโมงนะครับ จะเริ่มแล้ว แล้วก็ได้เป็นไอตัวอัพรูปปั้นแล้วอัพรูปปั้นจริงๆจะบอกว่าสังเกตตรงที่อัพให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ขั้นแรกๆเนี่ยมันจะใช้เป็นไอตัวที่อัพรูปปั้นแบบที่เป็นสีทองแดงนี่ใช่ไหมครับ ดาวทองแดงแล้วมันจะเป็นไล่ตามขั้นน่ะ ถ้าเกิดเราทำขั้นสูงเนี่ยมันจะเป็นสีเงินแล้วก็จบที่สีทองนะครับ ซึ่งไอตัวประมูลเนี่ยต้องบอกว่าโหดมากนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะดูว่าเอ้ยมันไม่ค่อยเยอะมากก็จริง 750 ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่มีราคา buy out นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะไปสุดที่เท่าไหร่เลยใช่ไหม แล้วแต่ว่าเราไปประมูลแข่งกับคนที่เขากำลังทรัพย์เยอะหรือน้อยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราแบบว่าเล่นเซิร์ฟแบบว่าไม่ค่อยมีคนประมูลแข่งก็อาจจะได้แบบ 750 หรือว่าแบบบวกลบนิดหน่อย 800 900 เงี้ยก็พอโอเคใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเดือดๆเนี่ย อย่างเห็นพอนเทล่า1มีคนแคปมาให้เจดูนี่คือแบบว่าหนักเลยนะพอนเทล่า1เห็นบอกว่าประมูลกันแบบว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเกินหมื่นแมวใช่ไหม เราลองคูณจากที่ตะกี้ชิ้นส่วนที่ใช้ในการอัพขั้นแล้วคูณแบบว่าแค่ชิ้นเดียวก็หมื่นกว่าแมวแล้วเนี่ยคือแบบว่าหนักเลยนะกว่าจะถึง Lv.12 นี่น่าจะล่อแบบว่าหลายแสนหรือว่าเป็นล้านได้เลยนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.